สวัสดีครับ วันนี้ก็จบงานแล้วนะครับผม คอนเสิร์ตที่อักษรานะครับ ก็จริงๆวันนี้ขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับสำหรับดอกไม้ทุกๆช่อนะครับ วันนี้เข้าใจเลยฮะบัตรแพงมากนะครับเลยมีตัวแทนมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เงินที่ช่วย support ก็มากมายเหมือนเดิมนะครับ จริงๆงานต่อไปครับเป็นงานที่ธรรมศาสตร์นะครับ ประมาณวันที่ 8 เดือน 9 นะครับ งานนี้คิดว่าน่าจะจองบัตร ยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ติดต่อทางเพจมาได้เลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณทุกๆกำลังใจเช่นเคยนะครับผมที่มีมาให้ตลอด นะครับผมวันนี้ก็จบเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับด้วย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะชอบเพลงที่ผมได้ร้องไปครับ รอบหน้าครับธรรมศาสตร์นะฮะ confirm ว่าจะมีคลิปใหม่ลง YouTube แล้วก็ทุกคนจะได้ฟังเพลงใหม่ๆแน่นอน นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณผ่านไปทางแอดมินนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ทำงานหนักเพื่อผมนะครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ